โอ้ยปวดหัวแม
อืมปว่ดหัวอะไรอีกล่ะคนสวย
แม่ช่วยดูให้หนูหน่อยดิหนูอะรู้สึกแบบว่าว้าวุ่นใจมากเลยอะ
แกว้าวุ่นใจตลอดเธอฉันที่ไรแกก็ว้าวุ่นว้าวุ่นว้าวุ่นเนี่ยว่าไงว่ามา
หนูว่าสับสนว่าแบบว่าคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่คนนั้นก็ดูแลเราได้หนูเลือกไม่ถูกอะแม
งั้น่เดี๋ยวเรามาดูกันแกรู้เรื่องเกิดผู้ชายใช่ไหม
รู้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเดือนไหนที่เขาคลั่งรักเราด้วยแล้วแกจะได้คลั่งรักแบบแมทกันพอดีเลยอ่ะ
อุ๊ยโอเคได
เดี๋ยวมาดูกัน้นะว่าทั้งสิบสองเดือนเดือนไหนบ้างที่เขาคลั่งรักแล้วแกก็จะได้เลือกผู้ชายคนที่มันเดือนคลั่งรักพอดีมาแมทกับแก
ได้เลยแม
เราจะได้ไม่แบบไปกรีดเขาฝ่ายเดี๋ยวเขาจะได้คลั่งไคล้เราหนักกว่าเดิมด้วยเอ
่ เอออ่ะคนที่เกิดเดือนต่อไปนี้นะคะจะมีเกณฑ์คลั่งรักสามเดือนต่อไปนี้จะได้แบบได้ผัวได้เมียเรียกผัวเรียกเมียได้เลยไหม
อเดี๋ยวมาดูทั้งสิบสองเดือน อืม ได้
<laughs> ได้ผัวได้เมียแบบว่าเออเข้ามาในชีวิตแบบจริงๆจังๆเออ
ทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ เออ
อุ้ยจะเป็นเดือนหนูไหมนะหรือว่าต่อไปนี้หนูก็จะต้องแห้งเฉาไปแบบนี้เรื่อย
เธอไม่มีคำว่าแห้งเฉาหรอกเพราะเธอมีของดีเธอมีสาริกาเธอจะกลัวอะไรคนมันเธอค่อยๆเลือกสิโอกาสมาแล้วค่อยๆเลือก
ๆอืม จริงๆหนูมีเทพมรด้วยนะแม่
แหมเธอ
<laughs>
เทพมรเหรอ
ใช่
ก็ดีนะเทพมรก็แต่อย่าเพิ่งเยอะนะเดี๋ยวเธอเธออยากจะเน้นเรื่องอะไรนะถ้าเน้นเรื่องความรักต้องเทพมรแต่ถ้าเน้นคนเมตตาเธอต้องสาริกาเลือกเอาใส่หลายอย่างได้ไหมได้เออ
เออ
อ่ะมาดูนะเดือนที่มันจะเป็นแค่เดือน top เท่านั้นที่จะแบบมีคนคลั่งรักเยอะเลยคือเดือนมีนาคมค่ะ
ค่ะ คนที่เกิดเดือนมีนาคม
อันดับหนึ่งในการคลั่งรักซักไซอุ้ยดีมากเลิศเลยทั้งเราคลั่งเขาแล้วเขาก็มีเกณฑ์มาคลั่งเรา Puppy Love สิบสี่ สิบห้า อีกครั้งเนี่ยเพลงประมาณนี้วนกลับมาเลยแล้วก็จะมีเสน่ห์เยอะด้วยนะจ๊ะ
ฟังแล้วเขินแต่ว่าผัวเขาเราเขินไม่ใช่ผัวเรา
ใช่แล้วก็มาดูอีกวันนะคะที่มีเกณฑ์ที่จะแบบเป็นเป็นแบบเกณฑ์แอบคลั่งรักคนมีเจ้าเข้าเจ้าของเดือนเดือนเจ้าเข้าเจ้าของที่มันต้องระวังเอาไว้เลยนะนั่นก็คือเดือนเมษายนระวังจะเป็นชู้ไม่รู้ตัวเขาก็แอบคลั่งรักชู้อย่างเราอ่ะเคซี่มากด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนที่เกิดเดือนเมษาระวังนะคะจะมีคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วมากรีดกราร์ดมาปันใจให้เรา
อู้ อืม อุ้ย อืม
แล้วเราก็หลงเคลิ้มไปเขาเพราะเราไม่รู้ว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของไงเพราะมันเป็นเกณฑ์โดนหลอืกฉะนั้นต้องระวังจะคลั่งรักอะไรยังไงให้มีสตินะจ๊ะ
อ ม อืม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 
และอีกเดือนนึงที่ต้องเตือนเลยว่าแอบแซบแน่นอนทั้งคลั่งรักเขาเขาคลั่งรักเราแบบต้อง featuring มาแน่นอนคือเดือนธันวาคม
ป๊าด
คนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะมีเกณฑ์จะแบบคลั่งรักแบบดูดดื่มพร้อมหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับเขาหรือเขาจะหอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่กับเราเต็ม
ค่ะ
max เลยจ้ะในช่วงนี้ฉะนั้นต้องระวังนะคะคลั่งรักยังไงก็ต้องเผื่อใจถามว่าคลั่งรักแล้วเขาเปย์เราไหมที่สำคัญคลั่งรักแล้วเราต้องได้รับการเปย์ไม่ใช่เราไปเปย์เขานะ
เออ อ่ะถูกต้อง
ธันวาคมเนี่ยได้รับการเปย์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
แม่แต่หนูมีสโลแกนประจำตัว
ว่า
หนูอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม
แน่นอนฉันเชื่อเพราะเธอหน้าเป็นอย่างนี้อะไร นะคะ นี่ก็คือจะเป็นสามเดือนหลักๆในการคลั่งรักในรอบนี้ค่ะ
ค่ะ เอออ่ะขอฝากไว้นิดนึงใครที่อยากจะเสริมดวงความรักนะคะ นี่เลยนะคะ เทพพมรจำแลงนะคะ
อืม
เสริมดวงเรื่องเสน่ห์นะคะ เรื่องความรักแล้วก็เสริมเรื่องของการค้าขายวาจาอะไรด้วย
จะวาจาศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ
เออประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับหมอแก้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทัก inbox มาได้ในดวงD เลยนะจ๊ะ เออ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามหมอแก้วด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หมอแก้วมีหลายเพจมาก
แหมเราต้องแยกสิเรื่องดวงต้องเม็ดหมอแก้วแม่นชัวร์แต่เรื่องเสี่ยงโชคต้องหมอแก้วพารวยนะคะ
เอออ่ะหนูขอไปตอบผู้ชายก่อนนะแม่
จัดไป
<laughs> ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอบผู้ชายก่อน เดี๋ยวผู้ชายรอนาน